ใหญ่เลย อันนั้นจะเป็นโหมดบันไดงูเลยพวกเนี้ย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เดี๋ยวผมขอใช้การ์ดเพิ่มเงินสักใบหนึ่งก่อน
สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม DeFi สายฟรีทุกท่านนะครับ ผมช่อง คริปโตบอย ครับ วันนี้ก็มีเกมใหม่นะครับ มาแนะนำเพื่อนๆสายฟรีทุกคนนะครับ เป็นเกมที่เล่นอยู่บน Bitkub Chain นะครับ เหมือนกับเกม Morning Moon Village นะครับ นั่นคือเกม dice kingdom นะครับ ซึ่งต้นคลิปเพื่อนๆก็คงได้ดูไปแล้วนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับ เกี่ยวกับเกม dice kingdom ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมเศรษฐีนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะเคยเล่นในเกมลายเศรษฐีนะครับ ก็ feel ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับสามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ โดยข่าวล่าสุดนะตอนนี้นะครับเกม dice kingdom นะครับก็กำลังจะเปิดให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ ในภายในเดือนมก รานี้
It sound right, boy.
ได้เล่นแน่นอนนะครับ ก็เป็นคำยืนยันจากผู้สร้างนะครับพี่เซียนเต่านะครับ ผมก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าเดือนมกรานี้เพื่อนๆที่รอเล่นเกมนี้ได้เล่นแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆสายฟรีนะครับที่จะรอเล่นเกมนี้นะครับก็ทางผู้จัดนะครับก็ได้ ยืนยันออกมานะครับผมว่าสายฟรีนะครับอยากให้มีรายได้ สูงถึงวันละ 300 เลยทีเดียวนะ ก็ถือเป็นเกมที่น่าจับตามองอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับสายฟรีสำหรับคนที่อยากสร้างรายได้จากเกมนะครับ เกมนี้น่าจะเหมาะกับพวกเรานะครับ ยิ่ง มูลค่าในการสร้างรายได้ในแต่ละวันสูงถึง 300 บาท ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกม dice kingdom นะครับในเพจ Facebook นะครับผมเพจ dice kingdom เองนะครับก็ จะได้ทราบข่าวสารต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตัวเกมว่าจะเปิดเมื่อไหร่ เกมมีแนวทางการเล่นเป็นยัง ไง
It sound right, boy.
นะครับ ลักษณะตัวละครหรือว่าการ์ดพิเศษนะครับในเกมก็เพื่อนๆก็จะได้รับข่าวสารกันจากตรงนี้นะครับ หรือว่า รับชมจากคริปโตบอยนะครับคริปโตบอยก็จะ นำ ข่าวสารนะครับของสายฟรีทั้งเกม dice kingdom นะครับแล้วก็เกม Morning Moon Village นะครับมาให้เพื่อนๆได้ทราบก่อนใครเลยนะครับ ตัวเกมนี้นะครับเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอธิบายนะครับ แนวทางของสายฟรีให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
It sound right, boy.